ต้องกลับมาเรียนใหม่ร้านที่อยู่ในมือไม่ใช่ซิกก็ธรรมดากูเป็นแค่คนธรรมดาตอนนี้กูมาเป็น star กูเอาแค่กัญชากูไม่ได้ติดยาแต่เพื่อนกูมีใบมอเตอร์ไซค์ก็บิดมาตอนคือไม่นอนพวกกูนั่งกันยัน